หน้าแอปพลิเคชันของเจ้าตัว SebO MARU Freedom นะครับ เข้ามาเลยก็จะมีสถานะแบตเตอรี่บอกนะครับ แล้วก็มีความคมชัดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า มีตัวเปิดเสียงปิดเสียงนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวปรับ อ่า หน้าจอนะครับ ตัวนี้ให้ดูแบบเต็มจออะไรหรือเปล่า เป็นแนวตั้งนะครับ หรือเป็นแบบครึ่งจอนะครับ ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ก็ด้านล่างก็จะมีตัวขยายหน้าจอ ตัวถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตัวพูดไมค์จากตัวมือถือไปที่ออกที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวอัดวิดีโอนะครับ อ่า แล้วพอเรากดปุ่มนี้นะครับ ข้างๆที่เป็นขีดสองขีดนะครับ ก็จะขึ้นโชว์เมนูทั้งหมดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลย ตัวนี้นะครับ ตัวรูปตัวเล่นวิดีโอนะครับ ตัวคำว่า playback นะครับ เป็นการเล่นวิดีโอย้อนหลังนะครับ ที่เจ้าตัวนี้ทำการบันทึกมานะครับ ถ้ามีวิดีโออยู่ก็จะสามารถจะมีสีฟ้านะครับ ให้เราเลือกดูได้เลย อย่างตัวนี้จะไม่มีการบันทึกวิดีโออยู่นะครับ อ่า แกลเลอรี่ก็จะเป็นตัวรูปภาพทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นที่เราแคปมาหรือเพราะ อ่า ที่เรากดอัด ตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่แกลเลอรี่นะครับ นี่นะครับ ตัวรูปภาพตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไป Theme Color ครับ จะเป็นตัวเลือกโหมด เป็นโหมดหน้าจอสีขาวนะครับ กับตัว dark mode นะครับ ก็จะปรับเป็นสีดำนะครับ สีดำนะครับ ไม่ทำให้แสบตานะครับ ก็จะปรับได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นความถี่นะครับ เราจะปรับไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่า ถ้าไปอยู่ในจุดไหนมีแสงไฟนะครับ เราเห็นหน้าจอมันกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกปรับ เป็นเฮิร์ตซ์ที่มันจะไม่กระพริบก็ได้นะครับ พี ไอ อาร์ นะครับ จะเป็นตัวตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ความไวในการ sensitive ก็คือการที่เขาจะตรวจจับว่ามีอะไรเคลื่อนไหวแล้วทำการบันทึกนะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ถ้าแนะนำก็ปรับไปสัก medium ก็ได้ครับ ตัวนี้ ตัว Edit ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่ม ตัวการใช้งานกับตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เรา setting ไว้ในแอป เราก็มาเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะใช้คู่กับอะไรนะครับ อ่า อย่างตัวนี้เรามีปรับเป็นสวิตช์ไฟอะไรพวกนี้เราก็สามารถมาใส่หน้านี้ได้ ต่อไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้คำว่า message นะครับ ตรงรูปซองจดหมายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เขาตรวจจับอะไรได้ เขาจะบันทึกรูปมาให้เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรวจจับอะไรได้ก็จะแคปรูปมาให้เราเลย แบบเห็นหน้าคนมาอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นรูปมาให้เราอยู่ในแอปเลย เราก็เลือกดูได้นะครับ ข้างๆกันจะเป็นตัว cloud นะครับ ไว้สำหรับที่สำหรับคนที่ต้องการซื้อ cloud เพิ่มนะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูลแบบไม่จำกัดนะครับ ก็สามารถมากดซื้อเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ตัว Smart ก็จะเป็นตัว ที่เราใช้ทำการตั้งสถานะคู่กับอุปกรณ์อื่นนะครับ ว่าเมื่อเกิดอะไรขึ้นให้เจ้าตัวเนี้ยพาไป ลิงก์กับตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็มา setting ตรงนี้ได้นะครับ เท่านี้ครับหน้าแรก ของตัวแอปพลิเคชันก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็มีตัวปรับหน้าจอเป็นตัวเต็มหน้าจอนะครับ ตัวนี้ตามนี้เลย